หายแล้วรถหายกูนั่งรถ
ไม่ทันแล้วไปเลย
ไป
ไม่แทงก็ไม่มี
ตัวครับตัวครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
หัวหน้าเผ่าลิงวัดเขาอีโต้โดเนท
ไม่ใช่คือเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะมั่วไปหมดแล้วแบบว่า
เรื่องนี่น้อง
แม่งมันไม่ดีอ่ะผมว่า
กูถามจริงเมื่อกี้ใครเนี่ยด่าบ้างอะ
เต็มอ่ะกูไม่ได้ด่าแต่กูบอกว่ากินหมูกระทะไหมกินหมูกระทะไหม
เสียงไอ้แพนแม่งลั่นจริงว่ะแม่งแสบหูเลยว่ะ
เออแพนลดลำคอด้วยลดลำคอด้วยลดลำคอด้วยไม่ไหววันลั่นเกินว่ะ
มันมีคนมาแจม
ไม่แต่คือไอ้แพนเสียงมันลั่นแต่เสียงแม่งโคตรชัดเลย
ครับ
ไม่ได้ก็ไปแม่พี่ก็หมดสาบานได้เลยไม่ได้บูทนะแค่เอาไม้ใกล้ปาก
คุยกันมันชัดโคตรชัด
ตาก็ช่วยไม่ได้
แม่งสู้ไม่ได้
เกินต้าทำอะไร
หมดเลยนะมึง
เหี้ยแม่งกูหมดความน่าเชื่อถืออะไรเหี้ย
เดียวแบบกบ10 คนอ่ะ
ขอโทษครับ
มาแล้วนี่มาแล้วนี่
มากันต่อพี่มากันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนสองทางเลยนี่ใครอะสองคนอะ
ไม่นี่นิลานิลามนี่นิลามนี่
หลาย บางคนที่ไม่ได้อยู่บางคนที่ไม่ได้อยู่
แป๊บนึงจับจีบแคท
คือเมื่อกี้นิลาใส่น้องถูกไหม ก่อนหน้านี้ไม่พี่ฟังนะพี่ที่พี่เรียกนิลามาคุยเนี่ยคือพี่อ่ะแคร์นิลานะพี่พูดตรงพี่ไม่ได้โกรธหรือไม่อะไรซึ่งเรื่องมันก่อนหน้านั้นเรื่องในอดีตนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงจากที่นิลาเคยมาเล่าพี่ฟังถูกไหม ซึ่งพี่ก็คุยกับน้องไประดับหนึ่งแล้ว <coughs> โอเคในเรื่องในอดีตนู่นเนี่ยนะแต่ตอนนี้น้องอ่ะมัน เหมือนอยู่ในความดูแลของพี่ถูกปะซึ่งอะไรที่มันไม่ดี
ไม่เคยมาขอโทษเลยนะพี่
ก็นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ไม่
เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันหนูว่ามันเป็นการกระทำที่
ถูกต้องพี่ถูกต้องพี่ก็ไม่โอเคเหมือนกันกับการทำแบบนั้นแต่พี่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงเพราะพี่ไม่ได้ follow ตามซึ่ง <coughs> ถ้าสมมติว่า ตอนนี้เนี่ยโอเคอยู่ต่อหน้าแล้วนี่อะไรเงี้ยแล้วมาเถียงมาอะไรกันอ่ะ เดี๋ยวพี่จะได้ดูน้องด้วยว่าว่าน้องโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่
ตัวหนูไม่ได้ซีเรียสแล้วถ้าขอโทษแล้วก็จบกัน
พี่ก็อยากให้น้องเป็นเด็กดีเข้าใจปะคือเมื่อกี้เนี่ย <coughs> เมื่อกี้พี่พูดตรงนะพี่สารภาพก็ได้ไอ้ที่ยืนทิ้งเสียงระดับเมื่อกี้มันก็มีพี่แซมไปนิดนึงให้น้องพูดอย่าจะไปโทษไปน้องทั้งหมดก็ไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอน้องเป็นคนพูดเนี่ยแต่น้องโดนคนด่าเนี่ยมันก็เหมือนกับน้องโดนด่าฟรี
ไม่ชอบตรงที่ น้องเค้นหาคำขอโทษจากคนอื่นทั้งที่น้องก็เคยทำผิดทำเหี้ยแต่น้องก็ไม่เคยจะขอโทษใครเลย
เข้าใจครับคือแต่โอ้โหแล้วไม่ทำไมมันคนมันเยอะอะไรขนาดนั้นนะ
ต่อครับพี่
เอางี้ขอสามคนได้ไหมขอนิลากับแพนได้ไหมขอคุยส่วนตัวนี้ไม่ละเอียดอ่อนครับขอโทษครับขอโทษ
มันต้องมีแบมด้วยค่ะพี่
ได้ โอเคมา มันละเอียดอ่อนมันละเอียดอ่อน ไม่มันละเอียดอ่อนเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนขอร้องมานี่
ค่ะพี่
มีขาร้อน
เฮ้ยขอหน่อยมันละเอียดอ่อนเรื่องนี้พี่ขอจัดการเรื่องนี้ก่อนมันละเอียดอ่อนจริงมันละเอียดอ่อนจริงพวกมึงอย่ามานะ
ต้องทำร้ายอะไรครับ
นั่นหนูขอไปด้วยนะคะ
มาจีบมา เออ คือ <coughs> โอเคมีอันนี้มีใครบ้างนะ มีนิลามีใครบ้างนะ
น้องแบมแบมพี่ดำ
โอเค นี่พี่จะเล่าเท้าความตั้งแต่แรกให้ฟังตั้งแต่วันแรกที่
เอ๊ะเอาไป
อันนี้พี่พูดตรงๆเลยนะเพราะว่าเราต่างคนต่างรู้เรื่องทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว แล้วพี่ออกสื่อด้วยพี่ไม่จำเป็นต้องปิด คือวันแรกที่แพงกระจีบมาสมัครกับพี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยมัน เรื่องอดีตเป็นไงไม่สนแต่อยู่เนี่ยอยู่กับพี่ต้องเป็นเด็กดีนะ สารพัดพี่ก็จะสอนจะอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็มีคนที่เขาหวังดีกับพี่ ซึ่งพี่ happy ตรงนี้นะที่แบบเฮ้ยมีคนทักมาหาพี่ข้างนอกอ่ะพี่พูดชื่อนิลาก็ได้ นิลาทักมาหาพี่ข้างนอกทั้งที่พี่คุยกับแพนพี่ก็บอกแพนตรงๆว่าเฮ้ยแพนเคยไป ทำอย่างนี้พี่ยังไม่พูดนะเดี๋ยวให้พูดเรื่องเหตุผลกันเอง พี่ก็บอกแพนว่าเฮ้ยแพนการที่แพนมี mindset มีทัศนคติแบบเนี้ยพี่ไม่โอเคนะ มันไม่ดีนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีต หรือว่าการที่เราทำตัวนู่นอะไรถ้ามันไม่โอเคเนี่ยมันเราไปจัดการซะเพราะว่าพี่ไม่อยากให้เรามีภาพลักษณ์ที่มันเสียหายหรือว่าคนอื่นเขาอคติอะไรกับเรานู่นนี่นั่นเพราะว่าพี่ก็บอกตรงพี่กับนิจาก็รู้จักกันมานานเราก็แบบ พี่ก็สนิทกันเราพี่ก็แคร์น้องนู่นนี่นั่นแต่พี่ก็แคร์เราด้วยเข้าใจปะแล้วก็เวลาเรามาอยู่กับพี่เนี่ย <coughs> พี่ก็อยากให้เราเป็นแบบ รู้สึกว่า เออมันก็อยากให้ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเกิดใหม่ที่มันเป็นปัญหาพี่ก็อยากให้มีแต่คนรักนู่นนี่นั่นถ้ามันจะเป็นปัญหาที่มันเล็กๆน้อยๆโอเคมันขอโทษขอโพยก็ได้ แต่ในเรื่องของความคิดที่เรื่องที่นิลามาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยซึ่งพี่ก็มองว่าเออบางทีมันก็ เป็นความคิดที่ไม่ดีนะพี่พูดตรงๆแพงเข้าใจพี่ใช่ไหม
เข้าใจครับ
เออใช่เพราะฉะนั้นจริง ๆ เมื่อกี้พอในวงเนี่ยเมื่อกี้พี่ก็บอกนิลาว่าที่แพนยืนด่ากับพวกเขาในวงมันก็มีประโยคหรือว่าคำพูดที่พี่เป็นคนพูดใส่ในวอลแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ให้แพนเป็นคนพูด แต่พอพูดใส่กันไปกับคู่กรณีโอเคนู่นนี่นั่นมัน โอเค มีปากมีเสียงกันแต่พอมันเกิดเรื่องอื่นที่แบบว่าคนอื่นเขาฟังแล้วไม่โอเคแล้วเขากลับมาด่าแพนอันนี้คือพี่รู้สึกไม่ดีเพราะว่า พี่เป็นคนให้แพนพูดเองแล้วเหมือนแพนโดนด่าฟรีเมื่อกี้พี่ก็เลยเห็นว่ามันเริ่มนัวกันแล้วพี่ก็เลยเบรกจริงๆเมื่อกี้พี่ไม่ได้มีอารมณ์หรือว่าไม่ได้โมโหเลยนะพี่ เบรกไปกันนะจริงๆ แต่มันเงียบแล้วมันก็โอเคดีอย่างน้อยก็ได้เคลียร์กัน แต่ทีเนี้ยที่ให้มาคุยกันเนี่ยเมื่อกี้คือเห็นนิลาด่าพี่บอกเออนิลาอยากให้มาคุยกับน้องหน่อยไม่อยากให้แบบมี ภาพลบๆไอ้นี่กันแค่นั้นเองพี่รู้สึกจะรู้สึกแย่มากๆ ถ้าสมมติว่าแพนอยู่กับพี่ แต่นิลาก็แบบไม่ชอบแพนด้วย หรือว่าทั้งสองคนไม่ happy กันพี่ก็ไม่ happy เหมือนกัน แล้วก็อยากให้เรา รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย อันนี้พี่ก็พูดแบบตรงๆว่าตอนนั้นมันก็ไม่เหมาะสมแล้วมันก็ไม่ถูกต้องจริงๆ อยากให้แพนยอมรับแล้วก็เข้าใจตรงนี้ แค่นั้นเอง เข้าใจใช่ไหมที่พี่พูด อ้าวฮัลโหล
หนูเข้าใจครับ
แพนอยู่ไหม
อยู่ครับ
เออแค่นั้นเลยอ่ะแต่เนี้ยคือแต่เมื่อกี้พี่บอกว่าหลังจากนั้นนะให้ไปเคลียร์พี่ไม่รู้ว่าไปเคลียร์กันยังไง แต่เมื่อกี้นิลาพูดขึ้นมาว่าแบบ ด่าคนอื่นแล้วนู่นนี่นั่นเออทั้งที่ตัวมึงอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งพี่เข้าใจนิลาได้นะ แต่แค่ว่าเอออยากให้เคลียร์กันให้มัน happy ดีกว่าแค่นั้นเอง
ไม่ได้ซีเรียส
เออ
ไม่ได้อะไรแต่ว่า
เพราะว่าถ้า
หนูแค่รู้สึกว่ามันก็ต้อง อยู่ตรงนี้มันอะไรที่กว้างขวางขนาดนั้น
แล้ว
เรา
ใช่แล้วครับถ้าสมมุติว่าพี่เป็นผู้ถูกกระทำนะด้วยคำพูดหรือวาจาอะไรก็ตามในตอนนั้นนะพี่ว่าพี่ก็ไม่ happy เหมือนกันโอเคแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอีโก้แล้วด้วยความเป็นผู้หญิงมันอาจจะแบบเฮ้ยต่างคนต่างอยู่กันนู่นนี่นั่นโอเค มันก็ได้แต่สำหรับพี่พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้วพี่ว่ามันไม่ได้นะมันต้องเคลียร์กันนะ เพราะว่าพี่ก็รู้จักทุกคนแล้วพี่ก็แคร์ทุกคนเหมือนกัน ไม่ได้แบ่งแยกว่าเฮ้ยแพนอยู่กับพี่แล้วแบบเฮ้ยนิลาอยู่เบบี้บีแล้วแบบว่าเฮ้ยเรื่องของมึงดีกูไม่แคร์มึงหรอกนู่นนี่อะไรมึงจะเกลียดน้องกูเรื่องของมึงอะไรพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น ใน part ของแก๊งก็ส่วน part ของแก๊งเรื่องของความสัมพันธ์ก็ให้อยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการวางตัวมันก็ ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น ต้องคุยกันนะเข้าใจปะ
แคทลงรถมาดิ
เมื่อกี้บอกว่าแบมใช่ไหม
ได้
อันนี้คุยกันเลยอันนี้พี่จะเป็นผู้ฟังแล้วให้เราคุยกันพี่เป็นผู้ฟัง
เราเล่าเรื่องก่อนไหมพี่หรือว่าไม่เล่าเลย
หนู
เล่าได้ละโอเค
ไม่ต้องเล่าก็ได้ค่ะหนูรู้ว่าหนูผิดตอนนั้นยอมรับว่าเลื้อนมากเลื้อนจริงๆอะตอนนั้น
อันนี้แบมไม่ได้โกรธอะไรนะคืออยากรู้ว่าคือตั้งนานอะเพิ่งมารู้สึกผิดหรอคือแบมไม่ได้โกรธนั่นแหละคืออ่านเรื่องมันก็นานมากแต่ว่าจากที่ดูแพนเมื่อกี้เนี้ยคือ เหมือนแพนอยากต้องการสิ่งเนี้ยจากคนอื่นแต่ตัวเองก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้รู้สึก
คือหนูก็ไม่ได้จะแบบมีพบปะกับพี่ ขนาดนั้นนะก็คือเราก็ด่ากันตอนนั้นอะ แล้วหนูก็ยอมรับด้วยว่าหนูเลื้อนหนูก็ไม่ตอนนั้นหนูไม่ได้อยากขอโทษอะไร
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดให้หมดเลยพูดให้หมดเลย
นะจริงๆหมายถึงว่าไอ้ลึกๆอ่ะ
อย่างน้อยอย่างน้อยพูดด้วยความจริงใจก็ถูก
รู้ว่าเรา ตอนนั้นเราทำอะไรไป
ใช่ค่ะตอนนั้นใช่หนูไม่ได้อยากขอโทษจริงๆแล้วหนูก็คิดว่าเรื่องมันเป็นปีแล้วหนูก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหนูถึงไม่ได้ทักไปขอโทษหรืออะไร
แอนไม่อะไรแต่คนโดน
แต่สุดท้ายมัน
คือ
ก็ไม่ได้รู้สึก
สุดท้ายที่แพนทำอ่ะค่อนข้างมันค่อนข้างจะพี่จะพูดนะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสุดๆเลย
ใช่มันเรื่องละเอียด
ใช่
เรื่องเพศสภาพ
สุดๆจริงๆ
ใช่อันนี้พี่ก็เห็นด้วย
เพราะว่าการที่เดิมพันกับ ผู้หญิงแล้วแพ้แล้วไม่จ่ายเงินแล้วบอกเขาว่าก็ไม่ใช่ผู้หญิงนี่ มันเป็นสิ่งที่พี่ว่า เราผู้หญิงด้วยกันเราไม่ควรมีอะ ถูกสุดท้ายอะเราอยู่ด้วยกันพี่เชื่อว่าจับจีบก็เข้าใจว่าจีบเป็นอาจเป็นน้องน่ารัก พี่ ตามประมาณนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวพี่พูดมุมมองพี่ก่อนเดี๋ยวแทนจะพูดหรือว่าจะเคลียร์อะไรกับเขาก็แล้วแต่คือถ้าพี่เป็นมุมมองผู้ถูกกระทำเรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อนจริงซึ่งโอเคมันดีนะที่แพนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราเลื้อนเรานู่นนี่นั่นเราเกเรเราไม่แคร์เราไม่สนไม่ใครใครนู่นนี่นั่นถูกไหมแต่พอแพนมาอยู่กับพี่ปุ๊บพี่ได้รับเรื่องนี้มา พี่พูดตรงๆกับแพนแต่วันแรกที่พี่รู้เรื่องถูกปะพี่ไม่อ้อมเลยนะพี่ก็บอกแพนว่าพี่ไม่ชอบกับความคิดแบบนี้นู่นนี่นั่น พี่ก็บอกแพนทุกอย่างแล้วมันก็ดีที่เรายินยอมแล้วเราก็ยอมรับพี่ก็แบบเอ้ย happy ตรงนี้พี่ก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยก็บอกโอเคถ้าสมมติน้องจะปรับตัวหรือว่าน้องรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะต้องเป็นยังไงแล้วสังคมมันค่อนข้างกว้างอย่างที่นิลาพูด ซึ่ง เราเปลี่ยน mindset ได้เราเปลี่ยนความคิดได้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะให้คุยกับเจ้าตัวให้มันเคลียร์เพราะว่าอย่างน้อยคือ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดอันนี้พี่พูดตรง พี่ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้ว เราจะรู้สึกผิด ในตอนนี้หรือว่าตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากขอโทษแต่ตอนเนี้ย ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแล้วจริงๆแล้วเราก็ อยากจะไม่อยากให้มีอะไรที่มันติดค้างในอดีตอะพี่ว่า เราตัดสินใจเองได้ด้วยตัวเองพี่พูดแค่นี้แล้วกัน
จริงพี่จะแนะนำให้ฟังว่าผู้หญิงแก๊งใหญ่อะมันไม่ได้มีเยอะหรอก ส่วนมากเรารักกันเหมือนว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกันดีกว่าคือแบบพี่อะถ้าน้องทักมาขอโทษไอ้แบมตั้งแต่วันที่เราเคลียร์กับพี่ดำไปไม่ได้มีอะไรเลยเพราะมันเป็นเรื่องมานานมากแล้วนานแบบนานอะเอาเป็นว่านานอะ มันเขาเรียกว่าเป็นในอดีตอะ แล้วน้องแบมมันก็ รู้สึกในใจอะ คำพูดนั้นนะ มันก็มีแบมแบบแคทอะใช่ป่ะวันนั้นหรือว่าแคทไปด้วยป่ะ
ไม่มี
แคทไป
คือตอนนั้นที่หนูเจอที่จำเรื่องที่มีดำหนูพูดเรื่องข้างนอกได้ไหมคะ
เอาเลยพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ที่มีดราม่าเรื่องในเฟซที่มีประจันคนคนหนึ่งอะ ตอนนั้นน่ะหนูอะกะว่าจะ ทักไปขอโทษแล้ว แล้วก็พอมีพี่ก็มีปัญหากับคนคนนั้นใช่ไหมที่หนูเคยส่งแชทไปหาพี่ แล้วเขาก็มาชวนหนูเล่น story แล้วที่หนูโพสต์อะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วพี่ก็มามิ้นไลค์หรือมามิ้นเอ้ยพี่ทักตอบกับเอ้ยตอบกับแชทหนูมากดไลค์มา หนูก็ รู้แล้วพี่คงไม่ชอบเหมือนเดิมแล้วหนูก็เลยไม่กล้าทักไปขอโทษ
เอาจริงๆแพนเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องพี่นิลาสิมันคือเรื่องแบมกับแคท
ไม่ใช่ก็พี่หนูก็พวกพี่เพื่อนกันใช่ไหมคือ
ไม่เกี่ยวสิคนเราถ้ามันสำนึกผิดจริงๆอ่ะ มันสามารถทักมาได้เลยเอาตรง
แต่ถ้าไม่ชอบกันก็คือต้องไม่ชอบหมดถูกไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวไม่มีนะกลุ่มไม่มีนะเกลียดใครต้องไปเกลียดตาม
มันคืออารมณ์โกรธ
คือแค่
มันอารมณ์โกรธแทน
ใช่แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปเกลียดเราเพราะว่า อันนั้นแต่เราพี่โกรธที่ทำไมถึงมาพูดกับ เรียกว่าไงดีเพศที่ถามอย่างนั้นกับน้องพี่เอาง่ายๆดีกว่าเพราะพี่ก็รักน้องพี่ทุกคนเหมือนกัน และพี่ก็รู้สึกว่าเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะไม่น่ารักเฉยๆแค่นั้นเองพี่ว่าเป็นการขอโทษกันดีที่สุด
ใช่ค่ะหนูก็ หนูรู้ว่าหนูผิดจริงๆหนูก็ไม่มีคำแก้ตัวอะไรเลยหนูก็ขอโทษค่ะถึงจะขอโทษช้า ขอหนูตอนนั้นหนูไม่ได้สำนึกหนูไม่ได้คิดเรื่องนี้จริง
ๆโอเคดีแล้ว
หลังจากนี้แพนจะคิดใช่ไหม
ใช่ครับคิดตั้งแต่ที่พี่ดำสอนแล้วครับ
หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกละกัน
ทำอะไรอะก็คิด
ใช่เราคิดดีๆเวลาเราอยู่
เราก็อยู่แก๊งใหญ่แล้วอะเราทำอะไรเราคิด
อะไร
ไอ้น้องฟังเฉย
อ๋อ ก็ดีแล้วก็นั่นแหละคิดกัน happy แค่นั้นเอง
ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรพี่ดำ
จริงๆมันถ้ามันจะคุยกันแบบละเอียดอ่อนเรื่องของผู้หญิงพี่ออกก็ได้นะพี่ว่าพี่ยุ่งก็ได้หมายถึงว่าแต่แค่แบบ
ไม่
พี่ไม่อยากให้
พี่มันไม่ได้โกรธ
ไม่แต่เดี๋ยวพี่ไปขอโทษออคุยก่อนเมื่อกี้แม่งวงนัวพี่เบรกเลยเมื่อกี้พี่ไม่ได้ไม่ใช่เมื่อกี้เขาเงียบกันหมดเลยไม่รู้ว่าเขาไอ้นี่กันหรือเปล่า
โกรธโถ
ไม่ใช่
โกรธแอบโกรธ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันนัว
เมื่อกี้
ไม่ใช่เมื่อกี้มันนัวแล้วแบบว่ารู้สึกว่า
ดูออกเลย
ไม่ใช่ฟังก่อนคือเมื่อกี้มันนัวแล้วพี่รู้สึกว่าเดี๋ยวแพ้กับจีบมันโดนด่าฟรีแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับน้องพี่ก็เลยเบรกแล้วหยุดไปแค่นั้นเองแต่จริงๆพี่ไม่ควรทำแบบนั้นเพราะว่าแต่ไม่รู้ทำยังไงอันนี้พุ่งตรงเมื่อกี้กลางวงก็เลยแบบตะโกนด้วยอารมณ์ไป
ทั้งคู่แหละ
แค่นั้นเองแต่พี่รู้สึกว่าเขาก็ไม่สมควรที่จะโดนแบบนั้นแต่ในมุมมองพี่อะนะเดี๋ยวพี่ไปคุยกับเขาเอง
ถ้าเข้าใจแต่ขอโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ดำ
โอเคเมื่อกี้นิลาก็ตกใจพี่ขอโทษ
หนูขอโทษ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
หนูขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยครับ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะจับจี
ไม่เป็นไรก็คือ happy ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
แนะนำให้ขอโทษเองนะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นเนี้ยขอโทษเองเลยมาขอโทษแทนมันไม่มี
ไม่ใช่เมื่อกี้แพนพูดไปแล้วเอ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้ยินเหรอเนี่ยจะเอาใช่ไหม
อะไรไม่ได้พูดคนโน้นพูด
อ๋อโอเคโทษทีผิดคนแล้วจะขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้ขึ้นเสียง
ไม่ใช่คนนู้นนะขึ้นเสียงทำไมเนี่ยจูดี้ขึ้นเสียงใส่พี่ทำไม
ก็เห็นมามองหน้าไงก็นึกว่า
ไม่จริงๆพี่
สายตาเป็นอะไรอ่ะ
พี่จะพูดข้ามเมื่อกี้พี่จะพูดข้าม
ก็เดินหาจูดี้พอกูพูดก็เดินหาใครก็ไม่รู้
พี่จะพูดข้ามเฉยพี่จะพูดข้ามเฉยอะไรวะ
ไม่พี่เชนไหน
เรารู้ว่ามา
ยังบอกหนูอยู่เลย
เป็นเรื่องเป็นราวด้วยย้อนแล้วก็เตยค้างทีมั้ง จบฮะว่าไง
เคลียร์ใช่ไหม
เคลียร์แล้ว
จบสวยไหมเนี่ย
จบสวยไม่มีอะไรเล่าอะไรมึงไปถามแพทกับจีบเองเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวขอไปคุยเอาคุยเองเดี๋ยวไปคุยเอาคุยเองไม่เมื่อกี้คือมันนัวแล้วแบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้แพนกับจีบมันโดนด่าฟรีบางเรื่องแบบคนมันนัวเยอะอ่ะก็เลยหยุดก็เลยเบรก
ต่อเลยห้ามหนูกับแพนหนูก็ไหวนะพวกหนูเป็นคู่
เอ้ยรู้แล้ว
โคตรเก่งเลยวะ
เอางี้พี่พาไปด่าต่อพี่ไม่อยากให้เรื่องมันจบอยากให้เรื่องมันเกิด
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปคุยกับเขาก่อนพี่ไปคุยกับเขาก่อน
เอ้ยเมลมึงเหลืออะไรวะ
ไหนละเฮียอยู่ไหนเฮียมานี่มานี่
ไม่คนดูเมื่อกี้ผมไม่ได้มีอารมณ์หรือว่าโมโหอะไรเลยนะคือผมแค่แบบไอ้เชี่ยจะหยุดยังไงดีว่าคือแม่งนวลเละกันที่หายเลยแล้วแบบมันไม่ดีกับเมืองด้วยอะพูดตรงอะ ผมก็เลยตะโกนไปแต่ไม่คิดว่ามันจะเงียบกันหมด แล้วแต่รู้สึกไม่ดีอะเข้าใจปะ เราขอโทษเขาดีกว่าอะไรเงี้ยเราแค่เมื่อกี้มันนัวจริง สกปรกอะไรวะกูสกปรกอะไรวะ แล้วเขาไปไหนหมดแล้ววะ ชิบหายแล้วอันนี้ ฮัลโหลนี่ออคุยหรือเปล่าครับออคุยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอคุยด้วยหน่อยครับขอคุยด้วยหน่อยครับ
ไม่ใส่เหมือนกันแพนโดล่า
โอ้ย
ฮะ ไม่เกี่ยวครับคือเมื่อกี้คือเรื่องของสองผู้หญิงสองคนก็เรื่องของผู้หญิงอันนั้นพี่ไม่ยุ่งคือเมื่อกี้ที่พี่ตะโกนไปคือเมื่อกี้พี่ไม่ได้ ต้องบอกว่าตั้งใจแหละอันนี้พูดตรงว่าตั้งใจแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าหรือว่าอย่างนี้อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ
เข้าใจค่ะ
เมื่อกี้เพราะว่า
มันจะได้
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ภาพลักษณ์มันไม่ดีกับเมืองด้วยแล้วก็ในสังคม หลายๆอย่างด้วยแล้วเมื่อกี้มันก็แบบ นัวกันเละไปหมดเลยแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยต้องทำอย่างนั้นไปแต่ไม่ได้จะว่าหรือว่าจะด่าใครเป็นการส่วนตัวสักคนเลยอันนี้ขอโทษจริงนะครับที่ทำให้รู้สึกไม่ดีมันต้องมีคนคิดบ้างแหละแต่มาพูดด้วยตัวเองดีกว่าครับ ต้องขอโทษจริงส่วนเรื่องที่ทะเลาะกันอันนี้คือพี่ไม่ยุ่งจริงครับพี่ไม่ยุ่ง ถึงแม้เมื่อกี้แบบ ปั่นๆให้น้องพูดบ้างแต่ หลังจากนี้ไม่เกี่ยวกันให้เป็นเรื่องของผู้หญิงแล้วกัน เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับเมื่อกี้คือไม่ได้มีอารมณ์จริงๆนะไม่ได้มีอารมณ์จริงแต่แค่แบบครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณที่เข้าใจครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เย้
ใครเอาเฟอร์ที่แลนด์มาแล้วไม่เอากลับไป
เปิดแดงแล้วพี่ขับให้พี่ขับให้
พี่แป๊บพี่ไปดูอยู่เหรอ
ไม่ใช่แพ้มันขับรถพาพี่มา
อ๋อ
ปกติชอบเดือดไม่เมื่อกี้คือมันเดือดเกินพอกู บอกให้แพนพูดคำว่าอะไรนะ แบบพวกมึงตอแหลชิบหายแม่งเหมือนจุดไฟแช็ก ไอ้เชี่ย แม่งเกินมันนัวเกินไปหน่อยก็เลยแบบเบรกดีกว่า พี่ไปคุยกับออควีนมาแล้วแต่พี่บอกว่าเรื่องของผู้หญิงที่จะทะเลาะกันคือพี่ไม่ยุ่ง เข้าใจปะแพนจีบอยู่ปะ
นี่ขนาดไม่ยุ่ง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันฟรีไหมมันนัวคือกูเป็นคนสั่งให้แพนพูดเองอะที่แบบให้ด่าเขาตอแหลอะเข้าใจปะ พอพูดปุ๊บแม่งเหมือนจุดไฟอะโอ้โห แม่งนัวเลย
ดีวีอ่ะไอ้เหี้ยน้ำมันตาดีวีอ่ะ
คือหนูจริงๆหนูก็ ความคำพูดนั้นติดในหัวหนูอยู่นะแต่ว่าถ้าพูดไปตอนแรกนึกว่าจะเคลียร์ดีๆถ้าพูดไปก็น่าจะระเบิดเลยล่ะ
ไม่ใช่แต่มันเถียงกันมาตั้งนานแล้วไงผมไม่เห็นจะจบสักที
พี่ดำเป็นคนที่ทำให้แพนแพ้
ไม่เขาไม่อยากยอมรับหรอกคือจริงๆ
ไม่เป็นไรหนูพวกหนูสองคนแบบ
อุตส่าห์คีบลุกตั้งนานอุตส่าห์
สองคนไหวอยู่แล้วพี่รู้
ผมก็เกือบไม่ไหวเหมือนกันตอนที่เขาเรียกชื่อผมเนี่ยไม่ จะพูดแล้วกูจะพูดแล้วกูจะไม่ไหวแล้วตอนนั้น
ไม่เป็นไรแต่คือไอ้เชี่ยไอ้ท็อปมึงก็คิดเอาแล้วกันว่ามึงจะรู้สึกผิดกับเรื่องแค่นี้แค่ไหนอะว่ามึงทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ไม่น่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โคกเลยเหี้ย
โคตรโสโครกอะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ขนาดนั้นอะ
ไม่อยู่แม้กระทั่งตรงแลนที่เขาด่ากัน
โอ้อยู่น้องนั่งบนรถร้อยอยู่บ่อหลัง
ใช่เหรอโอ้ลงก็ไม่ลง
แบดท็อป
เห็นพี่ท็อปเปลี่ยนพี่ท็อปเปลี่ยนเป็นหัวขาว
ท็อปรักลูกคนไหนอ่ะอยากรู้แค่เนี้ย ท็อปรักลูกคนไหน
ไอ้ท็อปไปไหนไม่รู้แม่ง คือเมื่อกี้แม่งนัวจัดเลยคือ นัวทุกคนนะกูบอกเลยเมื่อกี้สีขาวสีดำสีเฮียอะไรอ่ะมาไอ้ตู้เหมือนกันคุย
ไอ้ผมยืนอยู่ไอ้ผมอยู่ข้างๆไอ้ตู้คุย อีกคนนึงปากกาดำปากกาแดงปากกาดำปากกาแดงอยู่นั่นอ่ะ
ไม่ปากกาดำปากกาแดงอะคือ
ที่ควรพาน้องพี่ไปขอโทษอะไรไม่เกี่ยวไอ้ถ้า
ไอ้เหี้ยหมูท้าหมูท้าหมู
คือถ้าสมมติว่าพูดถึงในเรื่องของจีกับแพนกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตอนนี้น่ะ พี่พูดเป็นกลางนะพี่ก็ไม่รู้นะว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรแล้วใครถูกใครผิดแต่พี่มองว่ารู้สึกว่าทุกคนมันต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองเข้าใจปะแบบ งั้นธรรมดาเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยพี่ไม่ว่าแล้วพี่ก็ไม่ห้ามเพราะฉะนั้นเราก็จัดการของเราไป
โอเคครับ
แต่คือ หมายลั่นมาก
แต่คนที่ผิดแน่ๆพี่ท็อปแต่คนผิดแน่ๆพี่ท็อป
ไม่อันนี้ป้าพันกว่าบาทหรอใช่หรอ
ไม่แต่จริงๆมันมีเรื่องผิด
สองมา
มันผิดไอ้นี่มันผิดเรื่องจริงๆมันห้ามดำเนิน story แหละมันตรงนั้นนะ
คือเราไปแทงเขาถูกไหม
ใช่
แต่เขามาด่าเราถูกปะเขามาด่าเราก่อน
เขาด่าหนูก่อนแล้วหนูก็เลยแทงเขา
โอเค
แต่สุดท้ายบูมแคร์ก็ห้ามไงพี่ห้ามมี story ในช่วงนี้ไงพี่ get ไหม ผมเลยห่วงตรงนั้นก็ไอ้เครียดเรื่องไม่โดนดีกว่าไหมพี่ถูกไหมล่ะเสียค่าปรับทำไม
ดำจ่ายน้ำมันตาเดียววี
ไม่เมื่อกี้ตอนที่มีคนพูดแบบบูมแคร์นึกว่าแบบเอาแล้วแม่งเขาบอกว่าอะไรกูเปิดกูเปิดเงินดูเงินในบัญชีแล้วไอ้เฮียแม่งไม่พอด้วย
ผม
ไอ้เฮีย
ก็เลยแบบเวลาจะทำอะไรมันนึกนิดนึงไม่แบบคิดข้างหลังนิดนึง
ไม่เป็นไรมันเราก็แถๆไปว่าแบบเฮ้ยมันส่วนตัวไม่เกี่ยวกับแก๊งอะไรว่าไปพูดไป
ใช่ใช่
ตอนหนูไปหนูใส่ชุดลิงไป
พี่งั้นหนูถามหน่อยพรุ่งนี้พักใช่ไหมเพราะว่าหนูอะเจ็บคอมากเลย
ใช่หนูจะไปนอนหนูจะไปนอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้วเรามาจบตี 1โอ้จะตี 2แล้ว
โอ้กูจะไปอาบน้ำ
คือเมื่อกี้ถ้ามี overlay นะจบเลยอ่ะแบบว่าใครเป็นคนด่าเราจะได้ดูได้เราจะได้แบบจิ้มได้ถูกตัว
จริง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 
แล้วเสไม่บอกละครับเดี๋ยวจัดให้
ไม่จริงๆมันมีหมายถึงตอนไหนแลนเขียวหรอ
ไม่ตั้งแต่แรกอ่ะ
ที่มีเรื่อง
แต่ถ้าอันหมายถึงตอนไหนมีเรื่องไหน
ตอนที่ด่าไงที่บอกว่า
14เหรอ
ที่มีคนบอกคุมกาลาหัวใช่
ตอนนั้นจริงๆเราอยู่เราแก๊งเราอยู่ด้วยกันหมดแล้วได้ยินหมดว่าตอนนั้นใคร
มันได้ยินเว้ย
แต่แค่เจ้าตัวเขาไม่ยอมออกมายอมรับทีนี้เราจะเอาอะไรไปมัดตัวเขาละถูกปะล่ะเราได้แค่คำพูด
มีแต่โกอ่ะ
จริงครับเบบีเหมือนกับยังตา
แม่แล้วไหล
ไม่แต่กูไม่คิดว่าแบบให้ด่าผู้หญิงด่ากันแล้วแบบพอตะกิดคำเดียวแม่งขนาดนี้เฮ้ยพาละกู
คำเดียว
จริงๆ
หนูจริงๆว่าคำเดียวตอนเขาบอกว่า
จริงๆผมเลี่ยงไม่ให้มันมาเจอกันด้วยซ้ำแต่ทีนี้อีกฝั่งนั้นน่ะมันแบบ เอามาคุยสิอยากเคลียร์กันอยากเคลียร์กัน ได้มึงอยากเคลียร์ผมก็รู้ว่า ไอแพนมันนิสัยเป็นไงก็เอา
ไม่เป็นไรอย่างนั้นมันไม่ดราม่าก็โอเคก็ไปเคลียร์กันไปเอางี้แต่ถ้าพี่คือคาใจว่าถ้าคาใจก็ไปหาเลยที่แลนด์ไปต่อเลยแค่นั้นน่ะ
เอาอีกแล้ว
พูดเล่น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 
อันนี้ได้ไหมถ้าเกิดบอกเขาว่าแบบว่าขอเล่นขำๆได้ไหม20อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้โห เจ้าเก่งอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย20
ไอ้ดอกยังแพ้เลย
โดนด่ามาเงี้ยฮาอีก
เออไม่คือ
ไม่24ดิ24
อ๋อ24
มันไม่ต้องชุบมันก็เล่นได้
ก็รู้แต่ถ้าสมมติว่าแพ้มานี่หูดับนะพี่บอกก่อนนะหูดับนะ
หนูไม่แพ้หนูไม่แพ้ขนาดพี่ยังแพ้หนูเลยพี่ดำ
อ้าวมันบูมอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยมึงดูดิโอ้โหดูดิโอ้โหเสียหายที่หายอะไรอย่างงี้
พี่ดำพี่อย่าลืมวัดเวทกับ
ตรงนั้นอะเอา
ถ้าเต้นผมล่ะพี่ดำ
ไม่วนมาเข้ากูได้ไงวะเนี่ย
พี่ดำแล้วถ้าเต้น
ไว้ก่อนไอ้มาร์ค
พี่ดำแล้วเดิมพันผมเมื่อกี้
แต่พี่รู้ให้ทีเดียวเลยคนด่า
แต่ผมว่าพี่ดำต้องเจอกาหลงนะเขาลั่นมากนะ
เบบี้มันก็ยังตา
แต่พี่ดำอ่ะ ตรงนั้นอ่ะมีเป็นร้อยคนอ่ะ
อายว่ะหน้ากับวงใหญ่เสียแล้ว
เงียบกันอ่ะแต่พี่แพ้จีบอ่ะ
อะไรเมื่อกี้เถียงกันเรื่องไม่ตอนนั้นมันอะไรกันบ้างไม่รู้พี่ไม่ได้ฟังเลยอ่ะพี่บอกให้เงียบแล้วมันก็เงียบมันก็เงียบกันหมดเลย
โอ้โหแต่มีคนเชื่อฟังพี่
พี่มันโหดเนี่ย
ไม่ใช่
กังวลผมลงในแก้
คือพี่ไม่ได้โมโหหรือไม่ได้อะไรเลยแต่พี่รู้สึกว่ามันแค่เริ่มเกินไปแล้วพี่ก็เลยต้องหยุดแค่นั้นเอง
คนอื่นมันด่าฟรี
พี่พูดเขาก็หยุดกันจริงอ่ะ
คนอื่นมันด่าฟรี
แต่คือคู่กรณีมันก็ไม่สมควรที่จะเจอแบบนี้เข้าใจป่ะพี่ก็ไปขอโทษเขามาเมื่อกี้
พี่ไปขอโทษเขาด้วย
ขอโทษดิไอ้เหี้ยก็กูด่าเขาอะเมื่อกี้
ไม่ชอบอะไรเดทอะไรนะ
เขาไม่ชอบแบบ
หนูไม่ขอไปโทษหนูไม่ไปขอโทษ
ไม่เป็นไรเรื่องเราเรื่องนั้นเรื่องส่วนตัวพี่ไม่ยุ่งแต่หมายถึงว่าที่พี่ทำมันเขาไม่สมควรจะโดนเฉยๆแค่นั้นเองไม่ใช่ไม่ใช่แพทไม่ใช่
สาว
ไม่ใช่สาวๆหรอ
ไม่ใช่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 
เหมือนพาไปเปลี่ยนสูตรด้วยมั้งตอนไปขอโทษ
เต็มบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปบอกบอกพี่ขอโทษแบบเมื่อกี้คือจริงๆพวกเราก็ไม่สมควรจะโดนอะไรแบบนั้นแต่แค่แบบมันเกินกว่าเหตุไปพี่ก็เลยต้องหยุดอะไรแค่นั้นเอง
พี่ฤทธิ์
ตบหัวแล้วลูกหลังตบหัวแล้วลูกหลังเลย
ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษเด้อ
ตอนเล่นในดอบเลยสัตว์
แล้วเมื่อกี้ถ้าสมมติแล้วถ้าเมื่อกี้สมมติไม่มีพี่ก็น่าจะมันนะตรงนั้นนะ พี่ไม่ห้ามอ่ะ
เป็นชั่วโมงอ่ะ อย่าลืมไปดูนะครับช็อตเฮียดำใน TikTok นะครับ
ที่ความกังวลจะลงในแก้วเธอก็รู้อยู่แล้ว
เอ้ย
ไอ้มาร์ค
เราเลิกกันแล้ว
ไอ้เหี้ยมาร์ค
ใครร้องเพลงของกูที
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
พี่มากับยังมาร์กเหรอ
ไม่แค่นี้ครับ
ตี 1:48เจอกับยังมาร์ค
ไปกันต่อ
รู้ไหมกูเจอใคร
และก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย xenxei x Hold'em First Collection สามารถไปจัดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้เลย